สวัสดีค่ะพบกับ Udy ETM อีกแล้วนะคะ วันนี้มาต่อยอดจากคลิปวิดีโอที่แล้วที่บอกว่า โครงการปลูกป่าซิลเวอร์โอ๊คเพื่อผลิต carboncredits ค่ะ ใครก็ตามที่ตามอูดี้มาตั้งแต่คลิปวิดีโอที่แล้วสนใจเรื่องการปลูกป่าซิลเวอร์โอ๊คแล้วเนี่ยนะคะอูดี้มีรายละเอียดจะมาเพิ่มเติมให้ทุกคนได้รับทราบกันค่ะวันนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลรายละเอียดโครงการดีๆ แบบอินเทรนด์สุดๆเนี่ยอย่าลืมกดติดตามอูดี้ไว้สำหรับอัปเดตข่าว Marketing นะคะ E-commerce Shopping ออนไลน์ การนำสินค้าขึ้นแพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึงการต่อยอดธุรกิจในยุคดิจิตอลกันค่ะ กดติดตาม คลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูดี้ได้พูดถึงเรื่องโครงการปลูกป่าซิลเวอร์โอ๊คเพื่อที่จะผลิต carboncredits ออกมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยการผลิต carboncredits ออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นช่องทางรายได้แค่รายเดียว คือบางคนบอกว่าอุ้ยปลูกป่าซิลเวอร์โอ๊คเนี่ยเพื่อขาย carboncredits อย่างเดียวเท่านั้นใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ แต่มากกว่านั้นมากกว่านั้นยังไงฟังต่อใครที่บอกได้เลยนะคะใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องการปลูกป่าซิลเวอร์โอ๊คเนี่ยสามารถที่จะปัดผ่านได้เลยนะคะ แต่ท่านที่สนใจต้องการทำธุรกิจเป็น Green Business เนี่ยคือปลูกป่าซิลเวอร์โอ๊คทั้งมีสองแบบนะคะ ทั้งแบบมีที่ดินเอง กับท่านไม่มีที่ดิน แต่ท่านมีเอ่อ budget มีเงินลงทุนเนี่ยวันนี้อูดี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังจากคลิปที่แล้วค่ะ ฟังกันเลยนะคะ รายละเอียดนะคะแบบที่หนึ่งคือแบบที่ท่านเป็นเจ้าของที่ดินเอง แบบนี้ง่ายค่ะ ท่านก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์เลยนะคะ รายได้จะมาดังต่อไปนี้นะคะจะมาจากแหล่งดังต่อไปนี้หลักๆหนึ่งก็คือว่าในสามปีแรกเนี่ยท่านสามารถที่จะล้อมไม้ขายได้เลยนะสามปีแรกล้อมไม้ขาย ขั้นตอนที่สองแน่นอนรายได้มาจากการการขาย carboncredits อันนี้เบเบมันใช่อยู่แล้วนะคะอันที่สามก็คือว่า รายได้จากการตัดไม้ขายคือตัดต้นเลย แล้วก็ขายทั้งต้นขายเนื้อไม้ไปเลย นี่คือรายได้หลักๆ ถ้าท่านเป็น เจ้าของโปรเจกต์แต่จะมีรายได้ในส่วนที่สี่ซึ่งยาวนะถ้าใครต้องการรู้เนี่ยแบบที่สี่ว่ามันมาจากไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจนะต่อยอดอะไรก็แล้วแต่นะพิมพ์คำว่าสนใจมาแล้วอูดี้ติดต่อกลับนี่คือแบบที่หนึ่งค่ะสำหรับท่านที่มีที่ดิน และแบบที่สอง ท่านไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองไม่มีที่ดินที่จะทำนะคะนะคะท่านสามารถมีผลตอบแทนได้ถึงสี่เท่าด้วยกัน โดยบริษัทเนี่ยมีระบบรองรับมีแพลตฟอร์มมีทุกอย่างการบริหารจัดการให้ท่านหมดเลยใครที่สนใจแล้วนะใครที่สนใจแล้วถ้าท่านมีที่ดินของตนเองต้องการข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์สนใจหนึ่งพิมพ์สนใจหนึ่งแต่ท่านไม่มีที่ดินของตนเอง แต่ท่านต้องการมีรายได้ถึง สี่ เท่าเลยนะคะ ท่านพิมพ์คำว่าสนใจ สอง เอาไว้ หรือแม้กระทั่งใครที่สนใจทั้งสองแบบสามารถพิมพ์สนใจ หนึ่ง สอง มานะก่อนที่จะไปนะคะจากคลิปนี้อูดี้จะบอกว่าแม้ว่าเราจะมีโอกาสไม่เท่ากัน เช่น เราไม่ได้มีที่ดินเป็นของตัวเองนะเอ่อเรามีเงินลงทุนเป็นของตนเอง ทั้งสองแบบไม่ว่าท่านจะแบบมีแบบไหนเนี่ยโอกาสของท่านในการสร้าง Green Business สร้างผลตอบแทนจากการปลูกป่า Silver Oak เนี่ยนะเพื่อผลิต คาร์บอนเครดิตเนี่ยก็สามารถร่วมนะโครงโครงการนี้กับบริษัท อี ที เอ็ม ได้เลยนะพิมพ์สนใจอย่างที่ครูดี้ได้แจ้งไว้แล้ว แล้ว follow กดติดตามครูดี้ไว้นะคะเพื่อที่จะอัปเดตโครงการการปลูกป่าซิลเวอร์โอ๊คเพื่อขายคาร์บอนเครดิตต่อไป เพราะว่าธุรกิจ Green Business กำลัง in trend อยู่ในปัจจุบัน และยาวไปถึงอนาคตอย่างที่ครูดี้บอกในเรื่องของสารโตเกียวนะคะนั้นจำเป็นมากๆ เพราะฉะนั้นพบกับคลิปวิดีโอถัดไปกดติดตามอูดี้ไว้ค่ะ